เตรียมตัวสิออกงานเลยครับมื้อนี้ ไปปูกระเบื้องครับ ปูกระเบื้องให้เจ้านี่ละอุปกรณ์ ตัวนี้ที่เป็นแนวปรับระดับนะครับนี่ ระดับแต่ว่าต้องใส่กีบเด็ดตัวนี้ ใส่กีบแล้วก็มีอันนี้ มีโต๊ะ บีบกีบนะครับ ตัวนี้ที่เป็นกับแนวปรับระดับคือกันครับแต่ว่ามันเป็นแบบหมุนมันเป็นแบบหมุนปรับแล้วนะครับ มันจะแพงกว่าตัวนี้อยู่หน่อยนึง เพราะว่ามันใส่ได้ มันได้ใส่ได้ไปตลอดนะตัวนี้ กีบมันเตะถิ่มซื่อๆอุปกรณ์มันนี่ กองหนึ่งซึบหนึ่ง มันก็มีก้อนไว้แต่ตอกตะปู ขึงเพียก สีแก่สีมุมแล้วครับอันนี้ก็ค้อนตี กระเบื้องคอกระเบื้องนะครับ สากไปหาแนว หรือเอาแผ่นกระเบื้องเฮ็ดก็ได้ครับนี่ กลับเมตร อันนี้เลเซอร์ปรับระดับนี่ตัวนี้ เลเซอร์5ระดับนะครับ สาก มันยาวสิตัดอันนี้มุมยาว
เงินเสยไปปล่อยน้ำทิพเงินทิพย์เฮียอยู่หมองอันตะข้องสิสีกหมองละอันถ้วย
สวรรค์จอน เพราะถ้าปูคนจีนเฮามันบ่ยาวนะบางเทีมันก็หนากว่าจังซี่นะสวรรค์จอตอกผูกเราตะปู3ตอก อันนี้แนวตีปูนนะครับแนวตีปูน มันเป็นเอาซุปใส่สวรรค์ล่ะครับตีปูน เกียงนี่ เกียงระดับ แต่ว่าผมมันบ่มีแท่นตัดใส่หินเจียใส่ใบ ตัดเพชรตัดเอาแนวเขาเก็บมุมเก็บหยังนะครับนี่ กระบะ กระคู่อะไร พัวจกนะครับ อุปกรณ์ก่อสร้างแต่ปูกระเบื้องจังน้อยก็ไปแล้วครับ นี่ครับ นี่แหละชีวิต ก่อสร้างรับจอบหน่อยๆเอาจ๊อกแจ๊กไป ช่วยเหลือกันทำมาหากินนะครับ นะครับลงมือได้บาทนี่ จอฝังฟุกแล้วฟุกไปไผ่ที่เตรียมมาแล้วครับ ที่ขึงเอ็น แต่ผู้อื่นอาจจะเวทคือกันนะครับผู้เก่งเดี๋ยวผ่านนะครับบ่ต้องเบิ่ง ขึงเอ็นนั่นถึงเอ็นนั่นแก่มันไว้นี่ฟังพุ่นฟังนี่กับฟังพูน บ้านเฮาก็ขึงเปียก
ตัวนั้นเอาน้ำกระเบื้องหรือวะ
เทละสอง เอาน้ำเอาแนวขะเบียงเลยมาเลยแล้ว
ครึ่งข้างเดียว ก็ขึงเสียงนี่นะ
ว่าฟังนั่น ฟังเขาปูยาวเขาปูทั้งยาว เขาปูทั้งยาวมาเลยเขาเว้นออกอันหนึ่งก่อนนะ แต่ว่าตัวนี้เขาขึงเอาน้ำกระเบียงนะนี่ตัวนี้
มันหลอกกระเบื้อง
แนวนี่ มันถึงซื้อกระเบียงนี่ตัวนี้เส้นกับเส้นนี่อันแนวกระเบียงนี่ ทั้งนี้ก็จับไป นี่อันนี้ตัวนี้ทั้งพุ่นจับไปพุ่นนะ จับไป
อันนี้มากเลย เกียร์ที่สองเกียร์
ติดก็ติดแบบซาลาเปาแล้วครับเพราะว่าเคยติดแห้งละเอากาวปูนกาวท่าละ โอ้น้ำแก่บักหลายเลย
แม่เห็นโยกินเคเดอยู่บ้าน
การเขาติดซาลาเปานี่ก็คือ
เรามีจิกเด้นี่วะ
ติดซาลาเปาธรรมดาเลยครับมันก็อยู่ได้ล่ะ แต่ว่าเขาเจ้าก็จะว่า
นี่วะ
อันนี้ผู้เขาเจ้าเก่งเขาเจ้าก็อาจจะเฮ็ดได้บ่จักแต่ว่าผมก็เฮ็ดแล้วได้น้ำแก่ไหม
บอกว่านี่
แบบติดอันติดแห้งนะครับติดแห้งแล้วปูนกาวท่าหน้านะครับ
ไปสีก็ได้เป็นอันเมจิกก็ได้อย่างสินะ
คือเฮ็ดบ่เป็นก็บ่ฮู้กันนะครับ แต่ว่าซาลาเปานี่ โอ้โดนเลยเด้บ่ร้อนบ่หยังอยู่ซื่ออยู่ อันนี้แหละครับกำลังเฮ็ดอยู่นี่ก็ขึงเปียกนะครับเห็นบ่นี่ ขึงเปียก แนวระดับซื่อๆนะครับ ระดับ ไปพุ่นละ เพราะว่าปูต่อของเก่านะเอาทั้งนี้เป็นระดับ2 เซนนี่เป็นเพียกแบบนี้สิขึง2 เซนนี่ ได้เห็นบ่ล่ะครับ ขึง2 เซน ฝั่งนี้กับฝั่งผู้ ผมกำลังหาระดับอยู่ นี่ก็ฟังไป มันยังมืดๆจังหน่อย ไปเอาหลอดไฟอยู่ นี่ครับนี่ฟังดิ เส้นระดับนะครับ แต่ว่าตัวนี้บ่ได้เบิ่งใน YouTube เฮ็ดเอาเองตัวนี้เฮ็ดมาแตะโดนแล้ว ปูกระเบียงนี่บ้านนี้ก็ขึง2 เส้นทั้งพี่บ้านฮะนี่ ขึงแนวมันนะครับขึงแนวยาวมา นั่งเฮ็ดดีครับ มีเส้นนี่ ขึงแนว เส้น ที่ขึง2 เส้นนี่ตัวนี้ ที่ปูแผ่นที่2ก่อนนะครับ ล่างหาแนวอยู่ ของเก่ากัน แต่ว่ากระเบียงคนละสีเด้บานนี้สิเป็นสีขาว แต่ว่าใหญ่หน่อย40คือกันนะครับ หาแนวแล้วได้ครับ อันนี้คือเส้นระดับนี่เส้น ระดับแนวกระเบียงเก่ามา บาดเขาก็มาหาอีก2 เส้นอีกเส้นหนึ่ง อีกเส้นหนึ่ง สิปูไปทั้งพุ่นนะครับ ปูทั้งพุ่น แต่ว่าผู้ใดเก่ง <laughs> บ่ได้หาระดับใส่ปลอดน้ำกับผ่านนะครับ สูตรผมจะเฮ็ดจังซี่แหละปูซาลาเปา ปูซาลาเปาใส่ปูนธรรมดาเอานะมันปูนกาว ปูเปียก สมปูนอยู่ กระเบียงกระแช่น้ำไปประมาณสัก5 นาทีแหละครับเราขึ้น ข้างนอก แช่น้ำสัก5 นาทีแล้วหาระดับทั้งพี่ก็ระดับไปคือเก่าคือกันแหละครับ เส้นนี้สิเป็นเส้นหลักนี่ เส้นนี้หาเอาแนวกระเบียงไล่ไว้ไล่เบิ่งซื่อดอกบ่อย่ามันเศษ อย่ามันเศษซ้ำหัวมือหน้านี่ละหาแนวเบิ่งลองเบิ่งว่านี่ไปนำกันบ่ล่ะ ปูซาลาเปาไปธรรมดานี่แหละครับ เอาตอนนี้นะครับ แต่ว่าเราต้องเริ่มแผ่นที่สองนะเราเริ่มแผ่นแรก แต่มันผิดนี่แผ่นแรกมันอยู่หม่องนี้นะครับนี่อันนี้แผ่นที่สองนี่ผมจะปูน นี่ระวังนี่ข้างนี้คือกันนี่แผ่นแรกมันอยู่ซื่อนี่ นี่ผมสิเว้นมาผมปูแผ่นที่สอง แผ่นที่แรกเดี๋ยวไว้ถ้าเก็บนะ ที่เก็บย่านผนังมันบ่ซ้ำกัน ก็เฮ็ดแนวนี้นะเฮ็ดแนวนี้ แล้วเราก็ติดซาลาเปาจังซี่แหละครับนี่ตัวปรับกระเบียงที่ผมว่า เสียกันสองเส้นนี่เส้นหนึ่งเส้นหนึ่งนะครับ ผู้เก่งกับผ่านนะครับผู้บ่เก่งก็เบิ่งได้เคยติดแบบแห้งอยู่แต่ว่า มือบ่ถึงบ่คือจังได ติดอันแบบเพราะมันมานะครับคล้ายๆติดแห้งแล้วปูนกาวท่าน่ะ มันได้นำไปเก็บหลายแก้หลาย ติดซาลาเปานี่ไข่แน่ ได้เก็บหน่อย แต่ว่าซ่าแน่จักหน่อย หรือเร็วกว่าบ่จักดอกคือผมว่า ที่แหละครับคลิปก็ล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไว้ เนี่ยปรับระดับมันนะครับ บาดนี้เดี๋ยวนี้ครึ่งสองเส้นอยู่เสียกนี่ ระหว่างเส้นพี่นี่กับเส้นนี้ บาดสิได้ครึ่งเส้นเดียว ครึ่งตั้งแต่เส้นทั้งพี่บาดนี่ เส้นนี้บ่เส้นนี้ ยามมาพี่นะเส้นที่ผมบ่ได้ไปครึ่ง อันนั้นว่าจะเก็บเศษทั้งในนั้น ในผู้นี้เก็บเศษทั้งนี้ก็เก็บเศษ ในผู้ก็เก็บเศษ จากของเก่ามัน กระเบียงกับแช่น้ำไปประมาณ5 นาทีนะครับ แต่ว่าต้องสลับกันเด้ เอากล้องนั่นกล้องนี่สลับกันนะครับ ยานบ่ซ้ำกันนะบ่เอากล้องเดียวแช่ไปใส่ที่เดียวนะสลับกัน สลับกันไปนำ ปูนก็ผสม จางๆจังหน่อยอยู่แล้ว เพราะว่ามันก็มันหนาหน้าโต๊ะ กันมันบ่คือติดผนังเคยติดอยู่ซาลาเปามันก็บ่ออกนะ
เลยไม่เลยเอาวิดบ่ บ่วิดดอกคือ บ่วิดดอกไป
นี่ครับ กามันอยู่เขาออกตัวไหนออกตัวนี้ล็อก แต่เขาปูแล้วเขาก็เอาตัวนี่เขากะว่าเขาจุ่มตัวแล้วเขาก็เอาตัวในออกนี่ตัวในนะครับ เอาออกมาเอาออกไปเรื่อยๆนะตัวใน เป็นแถวไป แต่ว่าเขาต้องเอาตัวนี้ละซะก่อนเพราะว่าย่านแผ่นนี่เงื่งนะ เอาออกน้ำก้นนี่ตัวนี้เอาออกน้ำก้นไปเรื่อยๆ ใส่ได้อีก